สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่อาจารย์เกม Channel วันนี้ขอเสนอแปดอันดับตัวละครจากซีรีส์เกาหลี ที่มีอายุมากแล้ว แต่หน้าตายังคงเป็นหนุ่มหล่อสาวสวย ราวกับหยุดเวลาของหน้าตาเอาไว้ จะมีใครกันบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ อันดับที่ 8 ชารอน อายุ 200 ปี รับบทโดยซอจีฮเย จากเรื่อง Black Knight The Man Who Guard Me อัศวินรักข้ามเวลา ชารอน ดีไซเนอร์สุดสวยประจำร้านชารอนบูติก เธอสวยสง่าแต่นิสัยเห็นแก่ตัวและเอาแต่ใจ ความลับคือเธออายุ 200 ปีแล้ว และวันหนึ่งความทรงจำเก่าๆก็ได้กลับมา และเธอก็ตกหลุมรักมุนซูโฮเข้าอีกครั้ง มุนซูโฮซึ่งรับบทโดยคิมแรวอน อันดับที่ 7 ลุงยม ที่รู้จักกันในนามของวังยอ อายุ 300 ปี รับบทโดยอีดงอุก จากเรื่องกอบลินคำสาปรักผู้พิทักษ์วิญญาณ ในเรื่องกอบลิน สมัยโครยอนั้น วังยอคือพระราชาแห่งโครยอ ได้กลายมาเป็นยมทูตในเรื่องนี้ เขาเป็นยมทูตที่เคยกระทำความผิดใหญ่หลวง สูญเสียความทรงจำในอดีตชาติสำหรับคนที่เป็นยมทูตนั้น ก็ไม่สมควรที่จะจำเรื่องราวต่างๆ ในอดีตได้อยู่แล้ว ไม่งั้นเรื่องราวต่างๆ อาจจะยุ่งวุ่นวายก็เป็นได้ แต่ในเรื่องนี้กลับทำให้ความทรงจำของยมทูตเกิดติดๆดับๆขึ้นมาซะอย่างนั้น เพราะเมื่อยมทูตผู้เคร่งครัดกับหน้าที่มีความเย็นชาและเงียบขรึม มาเจอกับคิมซอนหรือซันนี่ที่รับบทโดยยูอินอา สาวสวยทรงเสน่ห์ เขาก็พบว่าเขามีความทรงจำบางอย่างร่วมกับผู้หญิงคนนี้ คือผูกพันกันมาตั้งแต่สมัยอดีตชาติ สมัยโครยอ เพราะเขาเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อน เมื่อเขาได้เจอกันซันนี่สาวสวยที่หนุ่มๆหมายปอง ก็ปิ๊งยมทูตขึ้นมาทันที ถึงยมทูตจะมีพฤติกรรมแปลกๆ แต่มันก็กลับทำให้เธอกลับสนใจในตัวเขามากยิ่งขึ้น อารมณ์แบบว่าสามารถมาเจอกับหนุ่มขรึมทำให้แฟนคลับตามลุ้นตามเชียร์คู่นี้ว่าจะลงเอยกันอย่างไร อันดับที่ 6 โทเมนจุน อายุบนโลกมากกว่า 400 ปี รับบทโดยคิมซูยอน จากเรื่อง My Love from the Star ยายตัวร้ายกับนายต่างดาว โทเมนจุน มนุษย์ต่างดาวหนุ่มมาดนิ่ง แต่จริงๆ แล้วแสนจะอ่อนโยน ที่หลงมายังโลกมนุษย์ จนได้มาพบกับนางเอกสาวสวยที่คอยให้ความช่วยเหลือเธอในอดีตจนถึงปัจจุบัน กับเรื่องราวของ UFO ที่มายังโลกในสมัยยุคโชซอนเมื่อ 400 ปีก่อน เป็นเหตุให้มนุษย์ต่างดาวหนุ่มรูปงามโทเมนจุน ไม่สามารถกลับดาวได้เลยต้องอาศัยยังโลกมนุษย์มายาวนานถึงปัจจุบัน เขามีความสามารถพิเศษเหนือบุคคลอื่นๆทั่วไป เขามีการมองเห็นและได้ยินดีกว่ามนุษย์โลกถึง 7 เท่า ทำให้เขามองเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น และได้ยินในสิ่งที่ไม่อยากได้ยินตลอดเวลา ใน 400 ปีก่อน เคยได้ช่วยเหลือหญิงสาวคนหนึ่ง จนเกิดเป็นความรัก แต่เธอก็ต้องมาจบชีวิตลงเพื่อช่วยเขาไว้ อีก 400 ปีต่อมา เขาได้ช่วยชีวิตเด็กผู้หญิงจากการถูกรถชนที่หน้าตาเหมือนเด็กสาวในอดีตไว้อีกครั้ง และอีก 12 ปีต่อมาในปัจจุบัน โทมินจุนเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย และได้เจอกับชอนซงอี รับบทโดยจอนจีฮยอน ดาราสาวซุปเปอร์สตาร์ผู้โด่งดัง ที่เผลอมาเป็นเพื่อนบ้านกัน และได้ตกหลุมรักเธอขึ้นมา ทั้งที่กำลังจะถึงเวลาที่ต้องกลับดาวแล้ว หมายเหตุ อายุทั้งหมดนี้เป็นเพียงอายุที่อาศัยอยู่บนโลกมนุษย์เท่านั้น ยังไม่รวมอายุที่มาจากดาวมินจุน อันดับที่ 5 คังชิ อายุ 442 ปี รับบทโดย อีซึงกิ จากเรื่อง กู Family Book คังชิ คัมภีร์ตระกูลจิ้งจอก เรื่องราวของหนุ่มน้อยชเวคังชิ ที่เติบโตโดยไม่รู้ว่าพ่อแม่ของตัวเองคือใคร รู้แต่เพียงว่าเขาเองถูกนำใส่ตะกร้าลอยน้ำจนมาเจอกับปาร์คมูซอ เจ้าของโรงแรม100 ปีที่เป็นผู้ชุบเลี้ยงเขา พร้อมกับย้ำให้เขาใส่สร้อยข้อมือสีแดง และห้ามถอดออกโดยเด็ดขาด จนกว่าอายุจะครบ 20 ปีบริบูรณ์ ชเวคังชิเป็นเด็กหนุ่มอารมณ์ร้อน มุทะลุ เขาเติบโตมาพร้อมกับปาร์คแทซูและปาร์คชุงโจ ชเวคังชิเติบโตเรื่อยมาจนกระทั่งอีกแค่ 11 วันจะอายุครบ 20 ปี โจกวานบุญเสนาบดีผู้มักใหญ่ไฟสูง ได้เดินทางมาที่โรงแรม100 ปี และใส่ร้ายว่าใต้เท้าปาร์คมูซอนเป็นกบฏ โจกวานบุญฆ่าใต้เท้าปาร์คและจับตัวแทซูกับซุงโจไว้ คังชิได้เห็นใต้เท้าปาร์คถูกฆ่าต่อหน้าต่อตา ทันใดนั้นลมกระโชกอย่างรุนแรงสร้อยข้อมือสีแดงที่คังชิสวมใส่ส่องแสงออกมาเป็นสีแดงสด ตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง เล็บของเขาเริ่มกางออก เขาพร้อมที่จะฆ่าทุกคนที่เข้ามาขวาง แต่นักพรตท่านหนึ่งผ่านมาเห็น และได้พาคังชิหนีไปเพื่อไม่ให้คังชิแสดงออกต่อหน้าทุกคนว่าเขาคือสุนัขจิ้งจอกเก้าหางครึ่งมนุษย์ คังชิรับไม่ได้ที่ตัวเองเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์และต้องหาคัมภีร์ตระกูลกู เพื่อจะกลายเป็นมนุษย์ให้ได้ เขาถูกส่งไปอยู่กับสำนักฝึกดาบที่หญิงสาวดัมวอวูเป็นอาจารย์อยู่ ดัมยอวูสอนให้คังชิรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ ความใกล้ชิดทำให้คังชิกับยอวูรักกัน แต่ทุกคนต้องการแยกคังชิออกจากยอวู วันหนึ่ง โจกวานมุนส่งคนมาทำร้ายคังชิ และตัดสร้อยข้อมือที่คังชิสวมอยู่ ทันทีที่สร้อยข้อมือขาดคังชิกลายร่างเป็นสุนัขจิ้งจอกเก้าหางทันที เขาพร้อมจะฆ่าและทำลายทุกคนที่เข้ามาขวางทาง แต่ยอวูกลับเข้ามา เธอจับมือของคังชิพร้อมกับเรียกชื่อเขา ทันใดนั้นคังชิก็คืนร่างเป็นมนุษย์เหมือนเดิม พร้อมกับที่คังชิได้รู้ว่ายอวูคือคนที่รู้จักตัวตนของเขามากที่สุด คังชิใช้ชีวิตปกติได้มากขึ้นเมื่ออยู่ใกล้ยอวู แต่เขารู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งแอบมองเขาตลอดเวลา เขาผู้มาพร้อมกับลมพัดเหมือนเวลาคังชิแปลงร่างเป็นสุนัขจิ้งจอก เขามีสายตาสีแดงยามที่มองคังชิ คังชิไม่รู้เลยว่านั่นคือพ่อของเขา ซึ่งตอนนี้กลายเป็นปีศาจจิ้งจอกพันปี และแม่ของเขาได้กลับมาที่โชซอนอีกครั้งเพื่อตามหาเขา และท้ายที่สุดก็ผ่านไป 422 ปี จนถึงยุคปัจจุบัน คังชิก็ยังคงหาคัมภีร์ตระกูลกูอยู่ ซึ่งคัมภีร์นั้นมิได้ทำให้คังชิเป็นมนุษย์แต่อย่างใด แต่กลับทำให้คังชิเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ต่างหาก อันดับที่ 4 กุมิโฮ อายุมากกว่า 500 ปี รับบทโดยชินมินอา จากเรื่อง My Girlfriend is a Gumiho แฟนผมเป็นจิ้งจอกครับ ชาแทวุง หลานชายสุดรัก สุดตามใจของคุณปู่มหาเศรษฐี ที่วันๆไม่ยอมทำอะไร พยายามทำให้ตัวเองดูดี เพื่อที่จะไปออดิชั่นเป็นดาราอย่างที่ตัวเองฝันไว้ให้ได้ จนทำให้คุณปู่และคุณน้าหนักใจมาก วันหนึ่งคุณปู่หาทางให้แทวุงไปกวดวิชาเพื่อหาความรู้ แต่แทวุงก็พยายามหนีการบังคับของคุณปู่ จนหลงไปที่วัดแห่งหนึ่ง แทวุงพยายามโทรศัพท์ติดต่อกับคุณน้า แต่อยู่ดีๆ เสียงในสายก็กลายเป็นเสียงสาวน้อยคนหนึ่ง ที่บอกให้แทวุงเดินไปที่วิหารของวัด จนพบกับภาพวาดรูปสุนัขจิ้งจอกที่ไร้หาง เสียงในสายบอกให้แทวุงวาดรูปเติมหางให้กับรูปจิ้งจอกในภาพนั้นให้ครบทั้ง 9 หาง เมื่อแทวุงเติมหางจนครบ 9 หางแล้ว จู่ๆก็เกิดปรากฏการณ์พิเศษขึ้น รูปสุนัขจิ้งจอกในภาพนั้นหายไป และกลายร่างเป็นกูมิโฮ สาวน้อยแสนสวยที่คอยตามติดแทวุงไปทุกที่ทุกเวลา เพราะเขาคือคนที่ปลดปล่อยเธอจากพันธนาการที่ถูกจองจำมามากกว่า 500 ปี อันดับที่ 3 ลุงยักษ์หรือคิมชิน อายุ 939 ปี รับบทโดยกงยู จากเรื่องกอบลิน คำสาปรักผู้พิทักษ์วิญญาณ กอบลินเป็นเรื่องราวของคิมชิน วีรบุรุษนักรบที่ถูกสาปให้เป็นกอบลิน เป็นผู้พิทักษ์วิญญาณที่ไม่มีวันตาย มีชีวิตวนเวียนอยู่บนโลกมามากกว่า 900 ปี เดินไปเดินมาพร้อมกับคำสาปคือดาบที่ปักอยู่บนอก แต่ไม่มีใครเห็นดาบเล่มนี้ นอกจากคนที่สามารถถอนคำสาปให้เขาได้ ซึ่งคนนั้นจะมากลายเป็นเจ้าสาวของกอบลิน เป็นผู้หญิงที่จะมาถอนคำสาปให้เขา โดยเมื่อดึงดาบออกแล้ว เขาก็อาจจะกลายเป็นเถ้าถ่าน และได้ตายสมใจเหมือนชาวบ้านทั่วไป แต่ก็ไม่ได้ดึงออกได้ง่ายๆ เพราะต้องดึงดาบออกมาจากรักแท้อีกด้วย อันดับที่ 2 จางมันวอล อายุ 1,300 ปี รับบทโดยไอยู จากเรื่อง Hotel Del Luna เรื่องนี้มีความอลังการทั้งฉากและชุด ไอยู สาวผู้โลโฉม เธอกลายเป็น CEO ของโรงแรม Hotel Del Luna ซึ่งย้อนกลับไปในอดีต เธอได้ทำความผิดครั้งใหญ่ จนต้องโดนคำสาปให้ดูแลโรงแรมนี้มานานกว่าพันปี โดยลูกค้าของที่นี่นั้นมีแต่เหล่าดวงวิญญาณ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้พบกับกูชานซอง รับบทโดยยอจินกู หนุ่มมากความสามารถที่เป็นที่ต้องการตัวของโรงแรมระดับท็อป และได้ขึ้นปกนิตยสารในฐานะผู้จัดการโรงแรมแห่งปี ซึ่งเขามาเป็นผู้จัดการโรงแรมคนใหม่ของเธอ และมาถึงอันดับที่ 1 ฮาแบก อายุ 2,800 ปี รับบทโดยนัมจูฮยอก จากเรื่อง The Bridge of Habaek หรือดวงใจฮาแบก เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อเทพเจ้าแห่งสายน้ำฮาแบ็ก ที่มีชีวิตเป็นอมตะ และถูกกำหนดมาแล้วว่าในไม่ช้าจะต้องขึ้นเป็นพระราชาของอาณาจักร The Bridge of Habaek เล่าถึงเรื่องราวของฮาแบ็กเทพเจ้าสายน้ำผู้กำลังจะขึ้นเป็นราชาคนใหม่แห่งอาณาจักรเทพ แต่ก่อนจะขึ้นครองบัลลังก์ได้นั้น เขาจะต้องทำภารกิจรวบรวมศิลาที่ถูกเก็บรักษาไว้ที่โลกมนุษย์ให้สำเร็จเสียก่อน เรื่องราวไม่ง่ายเมื่อฮาแบ็กมาถึงยังโลกมนุษย์ แต่พลังเทพที่มีนั้นกลับหายไป พร้อมกับแผนที่ก็หายไปด้วย เขาจึงต้องตามหามนุษย์ที่จะมาเป็นข้ารับใช้ จนได้มาเจอกับยุนโซอา จิตแพทย์สาวที่คิดว่าเขาเป็นคนบ้า เรื่องราวความรักระหว่างเทพเจ้าและหญิงสาวมนุษย์โลกจะจบลงอย่างไร ติดตามได้ในซีรีส์ The Bridge of Habaek ดวงใจฮาแบ็ก และนี่คือ8อันดับตัวละครจากซีรีส์ที่มีอายุมากกว่า100 ปีแต่ยังมีใบหน้าที่หล่อสวยเป๊ะปังอยู่ หากท่านคิดว่ามีตัวละครจากซีรีส์เรื่องใดที่มีอายุมากและหน้าตายังเป๊ะปังไม่ต่างกัน สามารถคอมเมนต์บอกที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Rjarngame Channel ทำคลิปอื่นต่อไป ขอบคุณครับ